ช่องอุ๊บ วิริยะ ชาแนลนะครับไม่เจอกันนานนะครับ วันนี้อยู่กับใครเล้งรู้ไหมชามะลินะครับเห็นไหมดูตาสวยไหม
โอ้โหสวยมากเลย
นี่ดูถ่ายนี่เดี๋ยวถ่ายนี่กำลังเนี่ยถ่ายเลยถ่าย เดี๋ยวปั้มกันนี่ชาโค ชาขาวชานม นี่อ่ะวิ่งไปวิ่งไปตรงนู้นวิ่งไปตรงนู้นวิ่งไปตรงนู้นตน ฉีดยา โอ้ ตนจริงๆเลย เอาไปตรงถ่ายตรงนู้นเล็กไปตรงถ่ายตรงนู้น โอ้ ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้นเดี๋ยวตะขาบตรงนี้ไม่เอาไม่เอา เอ้ย เอ้ยอันนี้มา นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไอ้เขาตรงนี้เนี่ยตรงนี้โอ้โห นี่นิชาละมิง นิชาอะไรวะ นิชาขาวมาทีแรกเลยอ่ะอยู่นี่ก่อน ถ่ายได้ถ่ายเหนื่อยมากเลยนี่กำลังเล่นกัน5 ตัวยังแยกกรงนะฮะแต่ก็ แยกกรง3กรง ชาละมิงอยู่กรงหนึ่ง ชามะลิกรงหนึ่งชาขาวชานมชาโคกรงหนึ่งแต่ก็ต้องให้มาเล่นด้วยกันเพราะว่าเขาอยากจะเล่นนะเนี่ยถ่ายนี่ถ่ายเด็กๆจะไม่เป็นไรนี่เป็นต้นไม้นี่เป็นต้นไม้นี่ชาโคนี่ถ่ายเล่นถ่ายตามนี่นี่อ๋อจะกินพริกเหรอชามะลิ
ชามะลิกินพริก
ชามะลิจะกินพริก โอ้ยนู่นชามะลิอยู่โน่น เหนื่อยหอบเลย นี่ชาโคหล่อไหม นี่ วิเชียรมาศกลาย <laughs> อเล้งชอบตัวไหน
เล้งชอบนั่นแหละชาโค
ไปเราไปนะไหนชอบใครนะ
เล้งครับเล้งชอบชาโคตาเขาสองสี
ตัวไหนอะ ตัวไหนสองสีชามะลินี่ตัวไหน
นี่ไง ตาสองสี
ชามะลิ อีโง่ ตัวไหนนี่
นี่ไง
นี่ชามะลินี่ชาละมิงไหนจับได้จับมาจับดิ
นี่ครับ
กินไหม
ไม่กินไม่ได้น่ารักมาก
จับหน้าได้จับหน้าเงยหน้ามาได้ให้มันเงยหน้ามาเงยหน้ามาเห็นไหมตาสองสีนี่
สวยมากเลยเล้งชอบเล้งขอเลยไหม
เล้ง ไม่ได้เธอเรียก
เอาไปลำบากกับเล้งเลย
ตัวเองยังตัวไม่รอดเลยอ๋อจะจับนกเนี่ยจะจับนกโอ้ ชาขาวจะจับนก เหนื่อยนี่อยู่ด้วยกันนี่ตอนเย็นก็จะมาเล่นก็สักชั่วโมงหนึ่ง เล่นสักชั่วโมงหนึ่งค่อยเก็บพอเล่นกันเหมือนเด็กอะเล่นเสร็จกินเสร็จก็นอนหลับยาวต้องพยายามเช้ากลางวันเย็นส่วนมากจะได้2 รอบกลางวันไม่มีเวลา นี่ระหว่างชาระมิงกับชามะลิ เล้งมาเลี้ยงน้องชาไทยไปแล้วรีบไปซักผ้านี่ต้นพริกมะนาวปลูกเองพริกปลูกเองดูไปจ้องนกดูจ้องนกนี่ แล้วมีการจ้องนกมีการจ้องนก มีการจ้องนกด้วย จับได้เหรอ ฮะมีการจ้องนกด้วยมีการจ้องนก มีการจ้องนก <laughs> มีการจ้องนกมาตรงนี้ไปตรงนี้ โอเคเนี่ยนี่ใคร อ่ะมา เหนื่อย นี่ เดี๋ยวถ่ายนี่ถ่ายทีละตัวก็ถ่ายไปนี่ชามะลิ ตอนนี้ฉีดวัคซีนกัน เข็มแรกก็จะครบ จะใกล้ ฉีดเข็มที่2แล้วนี่เลยนี่ เล่นกันเบาๆนี่มาเลยเร็วมาเร็ว เร็วมาเลย คือมองนกกันมองนก นี่ เหนื่อยนี่ใครเอ่ย นี่ถ่ายทีละตัว <coughs> จับลำบาก นี่ นี่ชาละมิงผู้ชายชาละมิงชาละมิงครับสวัสดีครับชาละมิงผมหล่อไหมครับ หล่อไหมเล็กเอามาไหมดูหน้าตาเป็นไงเอาเรื่องไหม
ลายสวยดีนะ
หล่อสวยไหม
<laughs> นั่งเท่เลย
ของอาจารย์มาตัวชื่อชาเข้มอยู่โรงพยาบาลตัวเท่ากันกันดูนั่งเด็กผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
เหรอเห็นลายไข่เหรอ
เป็นรังไข่
<laughs> ไปตัวจับมาทีละตัว ไม่เข้าไปนะ ไม่เข้าไปนะ นี่ตั้งแต่ตรงนี้ นั่งกันนะนี่ชา อะไรวะชานม ผู้หญิงผู้ชาย ชานมผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
เดี๋ยวถ่ายนี่ถ่ายที่เขาเล่นกันถ่ายนี่นี่ชาโค ชาละมิงจำได้ไหมอ่ะชา
ชาละมิงชาโค
ชานม
ชานม
ชามะลิ
ชามะลิ
สวยไหม เหนื่อยนะแต่ก็มีความสุขช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนก็กินแล้วก็ดูแลพวกนี้เดี๋ยวปีนเดี๋ยวฝังงูเดี๋ยวงูมาจน เหนื่อยมากๆเลยกี่นาทีแล้ว
5นะครับ
เดี๋ยวนะครับจะจับมารวมกันได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวลอง5ตัวเลย มีความสามารถจับไหม5ตัวมันจะแง้งกัน นะ ถ้า5ตัวนี้จะลำบาก ได้3เดี๋ยวนะ ถ้า5ตัวนี้จะลำบาก เลย นี่ จับไม่ได้5ตัวแล้วก็ ไม่ได้เอ๊ะชามะลิไปไหน เดี๋ยวแง่งเดี๋ยว แง่งกัน ชามะลิมา
ชามะลิ
เอาล้างก่อน5ตัวนี้ไม่รอด ชามะลิไหม ไปไหนเนี่ย เร็ว เร็ว เล็งดูด้านนี้ไหม เฮ้ย ชามะลิไปไหน ดูไปตรงนี้ ดูตรงนี้ดูเลย ปิดก่อนก็ได้ปิดก่อน ถ่ายแมวแล้วก็ปิด เอามาอยู่นี่ถ่ายแมวแล้วก็ปิด